อ้าว สวัสดีครับผม สวัสดีครับผม หลังจากที่ ลาพักไปครับผม <laughs> แล้วก็กลับมาทำงานครับ แล้วก็มาเจอพวกเด็กๆครับผม <laughs> ดูครับผม มาเอเลี่ยนนะ เดี๋ยวขออนุญาตให้ ดูเอเลี่ยนก่อนเดี๋ยวเราไปเอเลี่ยนมาพ่อเร็ว โอ้ เดี๋ยว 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 เดี๋ยวดูหน้าตาเอเลี่ยนครับทุกคน ดูครับดูไม่ได้เลยครับ ตอนนี้สภาพ หลังจาก ที่ผม กลับไปบ้านครับทุกคนดู เห็นหน้าไหมครับ เดี๋ยวผมจะดูครับ นี่เลยครับผมสภาพ เอเลี่ยน น่าสงสารไหมทุกคน นี่แหละ ตัวมันเล็กกว่าเพื่อนไงทุกคนแล้วก็ผมก็เลยแบบสงสารมันมากกว่าเพื่อนไงเพราะมันสู้คนอื่นไม่ได้ไง นั่นแหละ กลับมาก็เห็น อยู่ในสภาพแบบนี้ครับทุกคน น่าสงสารมาก ดูอะ ดูผอมมาก ทุกคนดู ผอมแบบเห็นกระดูกไหม อาหารก็หมดใช่ไหมน้องอาหารหมดใช่ไหม อาหารหมดใช่ไหม นี่แหละครับทุกคนครับ ว่าทำไมถึงแบบผมแบบโอ้แต่เอเลี่ยนอะไรก็เอเลี่ยนเอเลี่ยน เพราะแบบเนี้ยพอผมไม่อยู่ถึงดูหน้าตา ดูไม่ได้เลยครับทุกคน ดูหน้า เป็นอะไรหมดแล้วไม่รู้ เดี๋ยวพรุ่งนี้เดี๋ยวอาบน้ำให้นะ เดี๋ยวพรุ่งนี้อาบน้ำให้ดูแลให้นะ นี่ครับทุกคนตัวอื่นก็ มันก็อยู่ตามภาษามันครับผม อิ่มบ้าง มีกินบ้างไม่มีกินบ้างก็ตามภาษาครับผม หมาจรจัดครับ เท่าที่ว่าผมจะดูแลได้ดูแลไหวครับผม แต่ตอนนี้ขอรักษาเอเลี่ยนก่อนครับผม ขอกลับมา ดูแลมันให้ดีก่อนครับทุกคน ดูครับทุกคนดูผิว ดู หัวมันแผล ดูตัวมัน ดู สภาพคือ ดูไม่ได้เลย นั่งนั่งนั่งบนพ่อดินั่งเออนั่งนั่งไม่เป็นไร นั่งเลยเออ นี่แหละครับ ดูนะฮะ ให้คุณผู้ชมดูหน่อย โอเคครับทุกคน คลิปนี้ก็ฝากครับผม แล้วก็ ใครที่อยากส่งอาหารมาก็สามารถ ทัก inbox มาหาผมได้เลยนะครับทุกคนนะ ไปแล้วครับทุกคนครับ พรุ่งนี้ก็จะอาบน้ำให้น้องเอเลี่ยนครับ สภาพคือดูไม่ได้ ไม่ต้องทำหน้าเศร้าหรอก เดี๋ยวพ่อรักษา เดี๋ยวพ่อจัดการให้ เดี๋ยวพ่อดูแลให้นะ นะ เดี๋ยวพ่อดูแลให้นะ นะน้องนะ ไปแล้วครับทุกคน สวัสดีครับ